สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะ วันนี้ได้รับเกียรติจากนายแบบชื่อ น้องอะไรครับเนี่ย
อ่าสมาร์ทครับ
น้องสมาร์ทเรียนอยู่ที่ไหน
อ่าลิทยาครับผม
วิทยาวรรณลัย
ใช่ครับ
สองใช่ไหม
หนึ่งครับ
หอหนึ่งมัธยมนะ
ครับ
ก็วันนี้น้องสมาร์ทมาตัดผมทรงอะไรครับ
อ่า
เป็นรองทรงสูง
อ่าใช่ครับ
รองทรงสูงแล้วก็มีการกันขอบกันจรให้หวานให้คมใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ด้านหลังก็เป็นตัว วี เล็กน้อยนะครับ นะครับ วันนี้นะครับคุณสมาร์ทก็ นะครับ คุณสมาร์ทบอกว่า อยากให้ช่างใหญ่ซอยผมออกหน่อย เศษผมที่ซอยนะครับ ออกไปแล้วนะเห็นไหมเนี่ย เต็มหมดเลยนะครับ มาดูข้างหลัง นะครับ ก็บอกว่าเอาแบบเอาแบบนี้เลย เอาแบบ ที่ในแบบเขา ขอแบบผมหน่อย ที่ ให้พี่ดูทีแรกอะนะครับ น้องสมาร์ทเขาก็ เอาแบบนี้มาดูเลย ไม่เอาเส้นสามขีดถูกไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าให้การขอบกันจรคมๆนะครับ แล้วก็ข้างหลัง ข้างหลังจะมีตัว วี เล็กๆน้อยนะ โอเค ขอบคุณครับ
อืม
ทีนี้นะครับ ส่วนที่เป็น ด้านหน้าครับ ด้านหน้าก็ให้การขอบกันจรคมๆนะครับ บริเวณข้างบนผมเปิดขึ้นด้วยรองฟันเบอร์ เบอร์หนึ่งครึ่งนะครับ โดยใช้ปัตเตอร์เลียนเจ้า วอนครับวอล Super Taper คอเลตไร้สายนะ นะครับ ขึ้นเป็นรอง รองฟันเบอร์หนึ่งครึ่งนะครับ รอบที่สามแล้วแล้วเก็บด้วยหวี นะครับ เก็บด้วยหวีขาวใหญ่นะ บริเวณปีกขอบทรงตรงนี้นะครับ เก็บด้วยหวีขาวใหญ่ ครับ แล้วก็ ด้านล่างผมใช้เบอร์หนึ่งนะครับ ขึ้นสไลด์นะ เพื่อ connect ให้ขึ้นไปเบอร์ หนึ่งครึ่งนะครับ หรือว่า สี่จุดห้า มิลลิเมตรนั่นเอง ส่วนบนนะครับผมใช้นะครับ ปัตเตอร์เลียนนะครับ ซอยออก ความยาวประมาณสามนิ้วนะ นะครับ ส่วนข้างหน้านะครับ ตรงไหนที่มันยัง รกๆนะครับ เห็นไหม ที่มันดื้อๆมันไม่ขึ้นไปแล้วก็อะไร เก็บ กรรไกรอย่างเงี้ย เก็บ เก็บด้วยกรรไกรเลย นะครับ ผมของน้องสมาร์ทเนี่ยจะอยากโศกนะ อยากโศกแล้วฟูนะครับ ถ้าไม่ตัดซอยไว้นะครับ ให้เข้ารูปเข้าทรง หัวจะฟูเป็นหัวสิงโต เพราะฉะนั้นก็ตัดให้เขาได้รูปได้ทรง มันก็จะดูแลง่ายนั่นเองนะ นะครับ แล้วช่างใหญ่ก็ฟันปลาให้บางแค่นั้นเอง มันชื่อรองทรงสูงมาไถไม่ขาวนะ ไถเป็นแบบนวลกลืนนะครับ เป็นธรรมชาตินะ แล้วก็การขอบกันจรให้คมนั่นเอง มุม ครับจุดละ จุดขมจุดเถิกตรงนี้ อันนี้จุดขมับอันนี้จุดเถิก จุดเถิกแล้วก็แต่งให้มันคมๆหน่อย เปิดปากแผลมันกว้างหน่อยนะครับมันจะได้เห็นรอย ลงไปมีดนะลงมา แล้วก็ เดี๋ยวช่างใหญ่จะใส่ครับแว็กจัดทรง ให้ชมนะ วันนี้น้องสมาร์ทเอา จัดทรงให้แข็งอยู่ทรงทั้งวันไหมหรือเอาแค่เงาเงา
เอาแค่
แห้งๆก็พอ
ครับเงาๆแห้งๆก็พอครับ
แห้งๆก็พอนะใส่แว็กนิดนึงนะ
ครับ
ใส่เลยครับแว็ก ใส่แว็กจัดทรงนะครับ ให้ลูกค้าเลย เสยนะครับไปหลังบ้านหรือว่า เสยๆไปนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะอ่านแบบออกได้ตัดผมได้ นะครับ ช่างใหญ่ก็พยายามอยากจะถ่ายให้ดูเต็มคลิปนะพอดีทีมงาน ถ่ายทำนะครับยังมาไม่ถึงนะ อยู่ไกลกันนะครับ ก็หวีจัดทรงนะครับเป็นเข้ารูปเข้าทรงซะ ผมอยากโศกอาจจะตัดยากนิดนึงสำหรับมือใหม่นะแต่ถ้าเรารู้ทรงนะครับเรา เข้าใจทรงผมนะครับมันไม่ได้ยากง่ายมากๆเลย ครับบริเวณบริเวณหลังใบหูมันจะเป็นหลุมเป็นบ่อใช่ไหมเนี่ย มันจะเกิดความทึบนะ แล้วก็เงยซ้อๆๆเข้าไปนะครับ รองฟันมันไม่ได้ ตัด ตามกะโหลกศีรษะนะ มันไม่ได้ตัดเท่ากันทั้งหัวนะบาง บางจุดเราต้อง ไว้ยาวนะครับบางจุดเราก็ต้องเติม volume เข้าไป ให้ผมมันมีเนื้อผมที่สมดุลกันนะ หรือว่า balance นั่นเองนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับน้อง สมาร์ทที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอสอนผมลง YouTube นะ ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆเป็นเจ้าคนนายคนให้เป็นดาราด้วย
ครับ
นะครับน้องสมาร์ทนี่เหมาะเป็นดารามาดูคิ้ว คิ้วนักแสดงนะ ผู้จัดหรือว่า ผู้กำกับก็ติดต่อได้ใช่ไหมน้องสมาร์ท ว่างๆถ้าว่างก็จะไปเป็นนายแบบให้
ครับ
จะไปเป็นดาราให้นะติดต่อเข้ามา ติดต่อผ่านช่างใหญ่ก็ได้ หาตัวไม่ยากอยู่โรงเรียนวิทยาหนึ่งนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย